กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ค่ะ เด้งๆอย่างนี้เลย มาดูวิธีทำหมูกรอบของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ อันนี้คือหมูที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นหมูสองชั้นทำก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้หมูสองชั้นมันก็จะลดต้นทุนในการอ่าขายลงไปได้นะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นตอนนี้ราคาคือแพงมากนะคะ ก็เกือบสองร้อย แต่ถ้าเป็นหมูสองชั้นก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะ ซึ่งวิธีการต้มนะคะ เทคนิคมันจะทำให้หมูหมูกรอบกรอบแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะคะ มันจะไม่แข็งนะคะ แล้วก็มันไม่เยอะ เพื่อนๆก็ลองนำหมูสองชั้นไปทำดูก็ได้นะคะ ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้เทคนิคมันก็อยู่ที่วิธีการต้ม ต้มหมูยังไงนะคะ อันนี้เรากำลังต้มอยู่นะคะ วิธีการต้มก็คือก็ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นให้เรานำหมูลงไป อ่า เราเอาด้านหนังลงไปต้มก่อนนะคะ เราใช้เวลาต้มหนังประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เสร็จแล้วให้เรากลับเอาทางเนื้อลงไปนะคะ ใช้เวลาต้มทั้งหมดประมาณห้าสิบนาทีนะคะ หมูที่เราใช้ทำหมูกรอบในวันนี้เป็นหมูสองชั้นนะคะ ไม่ไม่ได้ใช้หมูสามชั้นนะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีเทคนิคในการต้มนะคะ ที่ต่างกับหมูสามชั้นออกไป เพราะว่าไอตัวหมูสองชั้นเนี่ยนะคะ เนื้อมันจะหนากว่านะคะ เราก็จะใช้วิธีบั่งตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ บั่งให้มันเป็นเส้นๆแบบอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะ อ่า มันจะได้ต้มแล้วสุกไวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่บั่งแบบนี้นะคะ เนื้อด้านในเขาจะสุกยากนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาจะหนากว่าหมูสามชั้นนะคะ เนื้อเขาจะหนากว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะบั่งแบบนี้ก่อน แล้วเราถึงจะต้ม หรือว่าใครจะต้มก่อนก็ได้นะคะ ต้มให้อ่าเนื้อมันเด้งๆขึ้นมาก่อน แล้วก็นำออกมาบั่งบั่งเสร็จแล้วก็นำกลับมาต้มใหม่แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ใช้เวลาในการต้มนะคะห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเนื้อหมูมันหนาขนาดไหนนะคะ เพราะว่าวิธีการต้มหมูกรอบในวันนี้คือเราใช้สองชั้นนะคะ เราไม่ได้ใช้สามชั้น อันนี้ก็มันก็จะเป็นวิธีการลดต้นทุนให้กับแม่ค้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อสามชั้นเลย มันก็จะแพงมากนะคะในช่วงนี้ ลืมบอกพี่ๆไปอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำหมูลงมาต้มในน้ำนี้เราจะใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปเลยประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ ตัวน้ำส้มสายชูนี้จะช่วยให้หนังหมูเราฟูนะคะ ฟูน่าทาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้ม สามชั้นนะคะ หรือสองชั้นในวันนี้เราจะใส่เกลือ ใส่น้ำส้มลงไปในหม้อน้ำต้มนี้เลยนะคะ หรือใครจะใส่ใบกระวานเพื่อดับกลิ่นคาวไปด้วยก็ได้ยิ่งดีเลยค่ะ พอต้มเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมา เราก็จะมีไอ้ตัวที่แบบแทงหนังหมูเนี่ยค่ะ ก็แทงแทงให้ทั่วเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามือนึงถือกล้องนะคะ แล้วก็อีกมือนึงแทง ก็ทำให้เพื่อนๆดูว่าทำประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอพอแทงจนทั่วเสร็จเราใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือทาบนหนังหมูเลย อ่า ใส่เกลือทาไปนิดหน่อยนะคะ พอทาเกลือเสร็จแล้วก็ให้เอาน้ำส้มเทลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปให้ทั่วหนังหมูนะคะ แล้วก็ทาทาอย่างนี้นะคะ ตัวน้ำส้มนี้จะช่วยให้หนังหมูเรากรอบมากยิ่งขึ้นนะคะ สมัยก่อนเขาจะใช้น้ำมะนาวนะคะ ใช้มะนาวเป็นลูกๆ แต่ว่า อ่า ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เป็นมะนาวแล้ว เราใช้เป็นน้ำส้ม นะคะ ทาแล้วก็ผึ่งไว้แบบนี้ นี่ยังไม่เสร็จขั้นตอนของการทำหมูกรอบนะคะ เราจะต้องนำหมูที่เรา แทงหนังทาเกลือไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปเข้าหม้ออบลมร้อนก่อนนะคะ มาดูหนังหมูอีกชุดหนึ่งที่เราต้มไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแถบที่เป็นเนื้อนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเขาก็จะ ไม่ค่อยแดงแล้วนะคะ ก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันสุกมากกว่านี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นสองชั้นนะคะ ไม่ใช่สามชั้น นะคะ ก็ต้องบั่งตรงนี้ก่อน เพื่อให้หมูมันสุกง่ายขึ้นนะคะ ด้านใน อันนี้คือการทำหมู สองชั้นหมูกรอบนะคะ ไม่ใช่สามชั้น หมูกรอบสามชั้นนะคะ ถ้าเป็นอ่าสามชั้น ทำหมูกรอบก็จะมีวิธีการต้ม เหมือนกันเนี่ยค่ะ คล้ายๆกัน แต่ว่าเราจะไม่ได้แบบใช้มีดกรีดตรง ตรงด้านเนื้อนะคะ เพราะว่าไอ้ตัว สามชั้นเนื้อเขาจะไม่หนานะคะ ก็ใช้เวลาต้มแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสองชั้น ถ้าเรานำมาทำหมูกรอบเราต้องใช้มีดบั่ง ให้เนื้อมัน สุกง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวสองชั้นนี่เนื้อมันจะหนานะคะ นี่ก็ได้เวลาเอาหมูขึ้นแล้วนะคะ พอเราเอาหมูขึ้นมาเรียงแบบนี้เราก็แทงเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แทงจนทั่วเลยนะ แทง ตอนนี้เราก็แทงหนังหมูจนทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ทาเกลือ ทาเกลือเสร็จเราก็ทาน้ำส้มนะคะ จากนั้นให้เราเอาด้านหนังนะคะ เอาแถบด้านหนังเนี่ยจุ่มน้ำส้มไว้อีกประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้คือคือน้ำส้มนะคะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ค่ะ แล้วก็ เอาด้านหนังแช่น้ำส้มไว้ สิบห้านาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะกลับ หนังหมูขึ้นมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราผึ่งสามชั้น หรือสองชั้นนะคะ ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็รอให้เขาเย็นตัวลงจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ เป็นขั้นตอนถัดไปค่ะ ก่อนที่เราจะนำหมูไปอบนะคะ เราก็จะใช้มีดกรีดบนหนังหมูก่อนนะคะ กรีดลงไปไม่ต้องลึกนะคะ ประมาณนี้ นะคะ เรากรีดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราใช้หมูสองชั้นทำหมูกรอบนะคะ เราก็จะต้องกรีดทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อให้หมูมันสุก ได้ทั่วถึงสุกง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวสองชั้นนี้เนื้อมันจะหนากว่านะคะ เนี่ย ถามว่าทำหมูกรอบได้ไหม ก็ทำได้นะคะ กรอบนอกนุ่มใน มันขึ้นอยู่ที่เทคนิคการต้ม นะคะ ว่ามีเทคนิคการต้มแบบไหน ทำยังไงมันถึงจะกรอบนะคะ นี่ก็คือเราใช้สองชั้นในการทำหมูกรอบ ก็แนะนำวิธีการทำแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นการลดต้นทุน ของแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปอบเลยนะคะ เราจะมาตั้งเวลาในการอบก็คืออบนานประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เวลาเราอบเราก็จะคว่ำเอาด้านหนังขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่านไป สี่สิบ นาทีเราถึงจะ กลับ เอาแถบเนื้อขึ้นนะคะ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูกรอบของเราหลังจากที่เราได้เข้าหม้ออบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสามชิ้นเลยนะคะ อบ อบออกมานะคะ หนัง หมูก็จะเหลืองประมาณนี้นะคะ อบ อบแห้งประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ทางด้านหน้านะคะ แถบเนื้อ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปทอดนะคะ ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวนะคะ หนังก็จะกรอบฟูแล้ว ถ้าใครจะไม่ทอดนะคะ ก็พักไว้ให้เย็น จากนั้นก็นำไปเข้าช่องฟิต เก็บไว้ในช่องฟิตอยู่ได้หลายวันนะคะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์ เวลาที่เราจะ นำ หมูกรอบมาใช้งาน เราก็เอามาตั้งไว้ให้คลายความเย็น จากนั้นเราก็นำไปทอด ใช้เวลาทอดแป๊บเดียว หมูกรอบของเราก็จะกรอบ หน้าตาน่าทานแล้วนะคะ นี่คือวิธีการ ทำหมูกรอบนะคะ เริ่มตั้งแต่การต้ม แล้วก็นำมาอบ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปทอด แต่ถ้าใครไม่ทอด เสร็จขั้นตอนนี้แล้วคือพักไว้ให้เย็น เก็บใส่ในช่องฟรีซ เวลาที่เราจะนำออกมาใช้ เราก็เอามาตั้งไว้ให้คลายความเย็น จากนั้นเราก็นำลงไปทอดในกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ เพราะว่าหมูอบเราอบจนสุกแล้วนะคะ อบจนหนังหมูแห้งประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ฟังเสียงนะคะ ก็คือค่ะทอดแป๊บเดียวแล้วหนังก็ฟูนะคะ ใช้ได้แล้ว
เราแช่ช่องฟรีซไว้ ก่อนที่เราจะทอดให้เราเอาหมูกรอบออกมาพัก ให้มันคลายความเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะนำลงมาทอด เอาหมูกรอบลงไปขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราทำเมื่อคืนเรามาทอดตอนเช้านะคะ เราก็จะใช้เวลาทอดแค่แป๊บเดียวนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อยๆทอดนะคะ เราทอดแป๊บเดียวนะคะ หนังหมูของเราก็จะพองขึ้นมาแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ คือพอละปิดเลยดูความนุ่มของหมูกรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ค่ะ เด้งๆอย่างนี้เลย กรอบนอกนุ่มใน นี่คือสูตรที่เราแนะนำเพื่อนๆไปเมื่อคืนนะคะ ที่ทำให้ดูว่าการทำหมูกรอบของข้าวมันไก่หน้ามอทำแบบไหนนะคะ สูตรที่ต้มแล้วนำมาอบ พอเราทอดออกมานะคะ มันก็จะกรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยค่ะ